พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ลงพื้นที่เทศบาลตำบลบางเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อตรวจความพร้อมแผนระบายน้ำ โดยขณะที่พลเอกประวิตรเดินลงจากรถ นายกรุงศรีวิไล สุทินเผือก สส.พลังประชารัฐเขต 5 สมุทรปราการ ได้ก้มกราบเท้าพลเอกประวิตรทันที ซึ่งพลเอกประวิตรบอกให้ลุกเดี๋ยวลุกไม่ไหว เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าอยากให้ใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายกรุงศรีวิไลหันมาตะโกนว่าลุงป้อม โดยพลเอกประวิตรยังได้ปิดห้องเล็กเคลียร์ใจกับสส.พลังประชารัฐ ภายหลังจากที่ 6 สส.พรรคพลังประชารัฐ กลุ่มปากน้ำลงมติไม่ไว้วางใจนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยมีนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้าร่วมด้วย คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงยืนยัน กระทรวงสาธารณสุขออกประกาศดูแลบุคคลอายุต่ำกว่า 20 ปี มั่นใจไม่เกิดปัญหาสังคมและเยาวชน หลังแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีเรียกร้องให้ปิดสภาวะกัญชาเสรีในภาวะสุญญากาศ พร้อมแจงหลังปลดล็อกกัญชา มีผู้เข้ารับการบำบัดจากการใช้กัญชาลดลงกว่า 80% จาก 180 คนเหลือ 33 คน เป็นตัวบ่งชี้ว่าการนำกัญชามาอยู่บนดินสามารถควบคุมดูแลได้ดี ที่ประชุมกบน.มีมติให้ตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลไว้ที่ลิตรละ 35 บาทต่อเนื่อง เพื่อช่วยลดผลกระทบด้านค่าครองชีพของประชาชน และดูแลสภาพคล่องของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ขณะที่ปัจจุบันฐานะกองทุนน้ำมันติดลบกว่า 115,000 ล้านบาท แอนโทนีคู่ชกปานเพชรผดุงชัยมวยไทยยิม โพสต์ข้อความหลังการเสียชีวิตของปานเพชร เผยไม่สามารถลืมเรื่องนี้ได้ ถึงแม้จะเป็นอุบัติเหตุ หวังว่าปานเพชรจะได้พักผ่อนอย่างสงบ โดยการต่อสู้ครั้งที่ 28 จะเป็นครั้งสุดท้าย จะไม่กลับไปชกอีก พร้อมให้คำมั่นว่าจะช่วยบริจาคเงินให้แม่ ภรรยา และลูกสาว จนกว่าพวกเขาไม่ต้องการ อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมพบพยูนแวะกินหญ้าทะเลบริเวณเขาแบนะช่วงน้ำขึ้น โดยพยูนได้เข้ามาหากินหญ้าทะเลชนิดใบมะกรูดประมาณ 15-20 นาทีก่อนว่ายน้ำออกไป สะท้อนความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติในบริเวณดังกล่าว